สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด สาธิตเผย เตรียมให้กมธ.อภิปรายใช้บัตรเลือกตั้งเบอร์แบบไหนอีกรอบ หลังแนวโน้มก้ำกึ่ง นายสาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบ.ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กล่าวถึงการนัดประชุมกมธ.เพื่อลงมติบัตรเลือกตั้งว่า จะเป็นหมายเลขเดียวกันหรือต่างหมายเลขว่าการประชุมครั้งที่แล้วมีการอภิปรายอย่างกว้างขวาง ซึ่งความเห็นอาจ เป็น2ประเด็นหลักเช่น บัตรเลือกตั้งเบอร์เดียวกัน หรือบัตรเลือกตั้ง คนละเบอร์ ซึ่งความเห็น ยังแบ่งเป็น2ฝ่ายอยู่ ดังนั้น ในการประชุมกมธ.วันที่ 30 มีนาคมนี้ จะเปิดให้อภิปรายกันอีก และให้ลงมติ แต่ก็อาจจะมี ปัญหาอยู่บ้างที่มีกมธ.ติดโควิด แต่เท่าที่ตรวจสอบพบว่าผู้ติดโควิดรักษาและกักตัวครบ 10 วัน ตามมาตรการของสาธารณสุข แต่หากใครยังมีปัญหา หรือ อาจจะยังไม่มั่นใจ ก็ให้มาอยู่นอกห้องประชุม แล้วก็มีการถ่ายทอดวงจรปิดจากห้องประชุมออกไป เพื่อต้องการให้มีส่วนร่วมในการประชุม เมื่อถึงเวลาโหวตก็ให้เข้ามาห้องประชุมด้วยการสวมหน้ากาก อนามัย นั่งเว้นระยะห่าง และมีการตรวจ ATK กมธ.ทุกคนก่อนเข้าห้องประชุมเพื่อความปลอดภัย เมื่อถามว่าการอภิปรายมีแนวโน้มว่าผลนั้นจะออกมาในทิศทางใด นายสาธิตกล่าวว่าเท่าที่ฟังยังก้ำกึ่งกัน ผลใกล้เคียงกัน ระหว่างบัตรเลือกตั้งเบอร์เดียวกัน กับบัตรเลือกตั้ง2ใบคนละเบอร์ นายสาธิตกล่าวว่าส่วนตัวมองว่าถ้าแยกบัตร คนละเบอร์น่ะก็อาจจะมีความสับสนของผู้สูงอายุ หรือคนที่ใช้สิทธิ์อาจจะมีความประหม่าหรือตื่นเต้น การลงคะแนนก็ อาจจะ ไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ ที่ต้องการจะลงได้ อย่างไรก็ตาม ถ้าพูดถึงการลงคะแนนเดียวนี้ ส่วนใหญ่ก็มีการเข้าใจกันดี ถ้าแยกบัตรออกมาเป็น2ใบ บัตรเสียอาจจะน้อยลง แต่การเลือกตั้งใหญ่ทั้งประเทศ ไม่ว่าบัตรจะเป็นแบบไหนก็จะพบเห็นบัตรเสียอยู่ตลอด บัตร2ใบเบอร์เดียวกันจะเป็นประโยชน์ในแง่ของการทำความเข้าใจของผู้มาลงคะแนน ก็จะช่วยให้ง่ายขึ้น และอาจจะมีบัตรเสียน้อยลง แต่ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไข ว่าแต่ละเขตนั้นจะมีเหมือนกันหรือไม่ ถ้าออกมาว่าในแต่ละเขต บัตร2ใบ เบอร์เดียวกัน แต่อีกเขตไม่เหมือนกัน เนื่องจากมีเงื่อนไขการสมัคร ก่อนหลังด้วย ดังนั้นต้องดูลงไปในรายละเอียด การลงคะแนน สิ่งสำคัญอยากให้ทุกฝ่ายยอมรับว่าการเลือกตั้งที่ใช้ปัจจุบันเรื่องผลประโยชน์อำนาจรัฐจะเป็นผลเสียในระยะยาว ในการเลือกตั้งเรื่องสำคัญก็คือกติกา จึงอยากให้ทุกฝ่ายเคารพ กฎหมาย ของการเลือกตั้งอย่างจริงจังและจริงใจ ในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นนาย สาธิตกล่าว เมื่อถามว่าในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์เห็นว่าอย่างไรนายสาธิตในฐานะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่า ในพรรคส่วนใหญ่อยากให้เป็นบัตรเลือกตั้ง2ใบเบอร์เดียวกันแต่ที่บางคนยังไม่เห็นด้วยก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติมากเพราะ ในแต่ละพรรคก็ เห็นไม่เหมือนกัน มีตลอดแต่ก็ขึ้นอยู่ที่กมธ.จะลงมติกัน ความคืบหน้าล่าสุดจับตาทิศทางพลังประชารัฐภูมิใจไทยถกความเห็นบัตรเลือกตั้งชี้บัตรใบเดียวกันได้ประโยชน์ทุกฝ่าย นายสมชัยศรีสุทธิยากรในฐานะคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาพระราชบัญญัติพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส ให้สัมภาษณ์ถึงแนวโน้มของกมธ.ต่อการลงมติเรื่องบัตรใบเดียวหรือคนละเบอร์จะเป็นไปในทิศทางใดนั้นว่าขณะนี้มีการนัดหมายแล้วว่าจะมีการลงมติในวันที่ 30 มีนาคมเวลา 11:30 น.โดยเท่าที่ดูแนวโน้มการอภิปราย ที่ผ่านมานั้น มีท่าทีที่ค่อนข้างจะชัดเจนจากพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลพรรคเสรีรวมไทยพรรคประชาชาติและพรรคชาติพัฒนาที่เห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าควรจะเป็นเบอร์เดียวกันทั้งประเทศเพราะจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อทุกฝ่าย ทั้งประชาชนจำได้สะดวกพรรคการเมืองหาเสียงได้ง่ายคณะกรรมการการเลือกตั้งจัดการเลือกตั้งได้สะดวกกว่าและข้อจำกัดที่อยู่ในรัฐธรรมนูญมาตรา 90 ก็คิดว่ามีการออกแบบเพื่อไม่ให้เป็นปัญหาแล้ว แต่ก็ยังมีอีกฝ่ายที่อาจจะเห็นในทางที่สสเขตมีหมายเลขแตกต่างกันไปในแต่ละเขตและบัญชีรายชื่อของพรรคก็เป็นอีกหมายเลขหนึ่ง โดยเรายังไม่ได้ฟังความเห็นทั้งหมดเนื่องจาก ยังมีอีกหลายคนที่ยังไม่ได้มีความเห็นและอภิปราย อาทิในส่วนของพรรคพลังประชารัฐและพรรคภูมิใจไทย ซึ่งก็ต้องรอดูว่าจะเป็นอย่างไร ซึ่งฝ่ายที่เห็นด้วยกับบัตรเลือกตั้งคนละเบอร์ให้เหตุผลว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 90 ไม่ได้มีการแก้ไข และเห็นว่าแนวทางที่อีกฝ่ายเสนอยังผิดกฎหมายอยู่ จึงจะโหวตให้ไม่ได้ นายสมชัยกล่าว เมื่อถามว่ามองว่าบัตรแต่ละแบบนั้นมีข้อดีและข้อด้อย อย่างไรบ้าง นายสมชัยกล่าวว่าหากไม่สนใจเรื่องของข้อจำกัดทางกฎหมาย ตัวเองคิดว่าเบอร์เดียวกันทั้งประเทศเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้ว เพราะเกิดประโยชน์ต่อทุกฝ่าย ทั้งนี้ ในกรณีที่มีบัตรเลือกตั้งเบอร์แตกต่างกันไปในแต่ละเขต กกต.ต้องพิมพ์บัตรเขตอีก 400 แบบ และ บัญชีรายชื่ออีก 1 แบบ รวมเป็น 401 แบบ โดย จะมีปัญหาตั้งแต่เรื่องของการจัดการพิมพ์ การคัดแยกเพื่อจัดส่ง การเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขต และการเลือกตั้งล่วงหน้านอกอาณาจักร ซึ่ง การพิมพ์บัตรเลือกตั้งนั้น 401 แบบ ก็จะทำให้มีปัญหาการจัดการเพิ่มขึ้นและมีโอกาสเกิดความผิดพลาดต่างๆ เมื่อถามว่ามีการตั้งข้อสังเกตว่าหากเป็นเบอร์เดียวกัน พรรคการเมืองใหญ่ที่มีฐานเสียง สส เขตแข็งแกร่งจะได้เปรียบ นายสมชัยกล่าวว่าจริง เพราะไม่ว่าจะเป็นแบบใดพรรคใหญ่ก็ได้เปรียบมากกว่าอยู่ตลอดเวลา เพราะมีผู้สมัครในแต่ละเขตมากกว่า เขาก็สามารถที่จะสื่อสารถึงประชาชนได้กว้างขวางกว่า ซึ่งหากเป็นบัตรใบเดียวก็ทำให้สื่อสารได้ง่ายขึ้น ทำให้เกิดความได้เปรียบมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม ต้องมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นประชาชนได้ประโยชน์มากกว่า เสียหรือไม่ และ ไม่ทำให้ประชาชนเกิดความสับสน ความคืบหน้าล่าสุด เพื่อไทยชี้พลังประชารัฐตัวแปรพรบเลือกตั้งสสปมเบอร์เดียวทั่วประเทศขณะที่ประชาธิปัตย์ยังแทงกัก ความคืบหน้าของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส นัดลงมติในวันที่ 30 มีนาคมนั้น ทั้งนี้เมื่อ 24 มีนาคมนายสมคิดเชื้อคง สสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสให้สัมภาษณ์ถึงการนัดลงมติร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสเกี่ยวกับหมายเลขผู้สมัครรับเลือกตั้งที่มีผู้เสนอให้ใช้เบอร์เดียวกันทั้งประเทศ กับแยกเบอร์แบบเขตและแบบบัญชีรายชื่อว่าทิศทางของกมธ.ยังสรุปชัดเจนไม่ได้ว่าแบบไหนจะลงมติชนะ ฝั่งที่สนับสนุนใช้เบอร์เดียวทั้งประเทศคือกมธ.กลุ่มพรรคฝ่ายค้าน 12 เสียง รวมถึงกมธ.ฝั่งประชาธิปัตย์ ได้อภิปรายสนับสนุนทั้งนี้นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะประธานกมธ.ได้ให้สัมภาษณ์โดยให้เหตุผลในทิศทางเดียวกันกับพรรคเพื่อไทยเพื่อให้ประชาชนใช้สิทธิ์ง่ายและลดจำนวนบัตรเสียส่วนกมธ.พลังประชารัฐยังไม่พบการแสดงความเห็นไปในทิศทางใดทั้งนี้ในการประชุมวันที่ 30 มีนาคมที่จะให้แสดงความคิดเห็นและเหตุผลเพิ่มเติมนั้นเชื่อว่าจะมีการตัดสินใจที่ชัดเจนมากกมธ.ฝั่งที่ยังไม่ได้ตัดสินใจ เท่าที่ฟังเสียงผู้ที่ไม่เห็นด้วยเพราะห่วงว่าการใช้เบอร์เดียวกันทั้งประเทศจะขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา 90 ที่กำหนดให้ สมัครแบบเขตก่อนถึงจะมีสิทธิ์ส่งผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อทั้งนี้ ตามกฎหมายหรือวิธีการที่เกี่ยวข้องสามารถเขียนรายละเอียดได้เช่น ให้วันแรกสมัครแบบเขต โดยเว้นการให้เบอร์ พอถึงวันที่ 2 เมื่อส่งผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อก็ให้จับหมายเลขการได้เบอร์ที่ล่าช้าไป1วันไม่มีผลเสียหายอะไรกับการหาเสียงเลือกตั้งเพราะผู้สมัครสสเขตมีเวลาหาเสียงถึง45วันดังนั้น ขาดไปวันหรือ2วันไม่มีผลในแง่แพ้หรือชนะนายสมคิดกล่าว ด้านนายอัครเดช วงศ์พิทักษ์โรจน์สสราชบุรีพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะโฆษกกรรมาธิการวิสามัญให้สัมภาษณ์ถึงการนัดลงมติร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสส เกี่ยวกับหมายเลขผู้สมัครรับเลือกตั้ง ที่มีผู้เสนอให้ใช้เบอร์เดียวทั้งประเทศกับแยกเบอร์แบบเขตและแบบบัญชีรายชื่อว่าในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนและกมธ.ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ยังมีความเห็นที่แตกต่างกัน ในการประชุมครั้งหน้าจะสงวนความเห็นไว้ในชั้นกมธ.เพื่อจะได้อภิปรายและลงมติในวาระ2เพราะต้องการให้สสบัญชีรายชื่อเบอร์เดียวกันทั้งประเทศส่วนสส แบบเขตจะเป็นต่างคนต่างจับ สำหรับสมาชิกพรรคคนอื่นที่ทราบ มานั้นจะเห็นไปในทิศทางของบัตรเบอร์เดียวกันทั้งประเทศก็เคารพในความเห็นนั้น นายอัครเดชยังกล่าวว่าในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์นั้นได้มีโอกาสคุยกับนายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ยังไม่ได้มีความเห็นว่าจะลงมติไปในทิศทางใดในส่วนของพรรคนั้นก็คาดว่า ในวันที่ 29 มีนาคมจะได้ข้อสรุปและมีความชัดเจนส่วนแนวโน้มการลงมติจะเป็นไปในทิศทางใดนั้น ขณะนี้ยังมองไม่ออกว่าใครจะแพ้หรือชนะ ทั้งสองแบบก็มีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันสำหรับกรณีที่มีกระแสออกมาว่า พรรคประชาธิปัตย์มีความเห็นออกมาในแง่ของ บัตรเบอร์เดียวกันทั้งนั้น ในฐานะกมธ.ในสัดส่วนของพรรคก็ยังเห็นต่างในส่วนนี้อยู่